สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ กระเทียมป่านะคะ ตอนนี้เริ่มออกแล้วนะคะ วันนี้ติ๊กพาเพื่อนๆมาอีกหนึ่งป่านะคะ ตอนนี้กำลังออกเยอะเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จ้าเลยจ้า จ้า กระเทียมกำลังขึ้น กระเทียมป่าแม่พี่น้อง นี่ อยู่ตรงขางรั้วพี่น้องเลย นี่ ขางรั้วก็เต็มเลย นี่จ้า อย่าต้นกระเทียมทั้งนั้นเลยพี่น้อง ลองดูที่หาที่มัน เอาง่ายๆพี่น้อง <laughs> กี้เห็นว่าแบบ ขับรถผ่านพี่น้องเลย เห็นเต็มเลย นี่ <laughs> อ๋อตรงนี้ยังไม่ใหญ่เท่าตรงนั้น นี่พี่น้องเลย <laughs> นี่ นี่ มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย นี่จ้ะ มีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลย ขึ้น โอ้ย กำลังขึ้นพี่น้อง กระเทียมป่ากำลังขึ้นพี่น้อง เป็นทางเลยจ้ะ อาดพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ กระเทียมป่า มาเด้อจ้ามา เก็บกระเทียมป่า ข้างกำแพงข้างรั้วแม่พี่น้อง นี่ ข้างรั้วขึ้นเพียบเลยกระเทียม นี่ <laughs> มีแต่ต้นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ ตรงรั้ว <laughs> นี่จ้ะ นี่ มีแต่ต้นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย มาให้ชมความงาม ของต้นกระเทียมป่านะคะ เรา เก็บได้แล้วพอ ไปผัดนะคะ ให้มันโตกว่านี้หน่อยจะมาเก็บไปคั่นส้มพี่น้อง ไปคั่นส้ม อืม โอ้ยถังรั่วแม่พี่น้องถั่ว อ้าพี่น้องเลย นี่จ้ะ กระเทียมป่าจ้า โอ้ยงามพี่น้องเลย นี่จ้ะ ขังรั่วขังรั่ว กระเทียมป่าข้างรั้ว นี่ค่ะ เราไปดูกันใกล้ๆนะคะ มาดูต้นกระเทียมป่ากันค่ะ โตแล้วพี่น้องเลย นี่จ้าโตแล้วโตแล้วโตแล้ว มาเก็บกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง กระเทียมป่า สวยงามค่ะออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ อือ ทำงามเลยค่ะ เก็บเลยเนาะพี่น้อง ผัดกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยกอเดียวกำมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย กอเดียวอีกหนึ่งกำมือเลยจ้า อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ กอเดียวพี่น้องหนึ่งกำมือเลยจ้ะ กระเทียมป่า นี่ หนึ่งกำมือเลยจ้ะกอเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเยอะแยะเลยพี่น้อง ป๊าด โอ้ย กอนี่ พี่น้องเอ้ย เยอะแยะเลยจ้ะนี่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย งามงาม กอนี่พี่น้อง เอากันต่อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ดูเถอะพี่น้องเอ้ย งามจริงๆพี่น้องเลย งามงามดูเถอะ อยู่ข้างทางเสียงรถพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเลย ได้ละ หนึ่งกำมือหนึ่งพี่น้องนี่ อันนี้อีกกอหนึ่ง ไปหากออื่นต่อ นี่จ้า สวยงามเลยพี่น้อง โอ้ยงามพี่น้องเลย นี่จ้า ได้อีกหนึ่งกำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ได้อีกแล้วกำที่สามใหญ่ๆ พี่น้อง เอา โอ้ยเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆเลยจ้ะ ไป เก็บกันพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะอีกกำหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> กระเทียมป่างามๆพี่น้องเอ้ยนี่ งามเลยพี่น้อง เอาอีกหนึ่งกอ สองกอนี่ก็พอแล้วพี่น้องกันนี่ โอ้เสร็จมากเลย <laughs> อีกหนึ่งกอละ พอแล้ววันนี้ พอไปพัดพี่น้องเลย นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ก็ได้พอไปพัดอยู่พี่น้องเลยวันนี้ ได้เยอะอยู่ นี่ นี่จ้ะ กระเทียมป่าวันนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ